ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Call of Duty Warzone ในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะคะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่นโหมด Battle Royale นะครับ ผมอะชอบเล่น ดี เอ็ม ซี มากๆนะฮะผมไม่เคยคิดจะเล่น Battle Royale เลยสักครั้งนะฮะ เดี๋ยววันนี้ฮะผมจะลงไปเล่นแบบ Battle Royale กันนะครับจะเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลย
Ready, go!
และนี่ก็คือหน้าตาที่ผู้เล่นที่จะลงกับเรา โอ้โห อย่างเยอะ ในโหมดนี้ก็ไม่ยากนะครับ เขาจะให้เราลงไปเก็บอาวุธนะฮะ แล้วก็ให้เราสู้รบกันนะครับ แล้วก็ให้เหลือเป็นทีมสุดท้ายนะครับ ถึงจะเป็นผู้ชนะ แค่นี้ครับ ง่ายๆ นะ แล้วก็ถึงคราวเอาจริงแล้วฮะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นเครื่องที่จะกระโดดร่มลงไปนะครับ ไปพวกเรา นี่ฮะตัวผมฮะ ชื่อมันจะดูน่ารักนิดหนึ่งนะฮะ ผมจำเป็นต้องให้ตั้งชื่ออย่างนี้ฮะ เพราะว่าอยากให้ฝ่ายตรงข้ามแบบว่าเอ็นดูเรานะฮะ ตั้งชื่อน่ารักเข้าไว้นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะไม่ค่อยยิงเรา จริงหรือเปล่าไม่รู้ฮะ เราจะลงไหนดีฮะ โอเคลงเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าลงไหนเราลงเลย มาร์คสักที่ฮะ สักที่ ตรงไหน ตรงไหนสักที่หนึ่ง ตรงนี้แหละ ลงเลยตรงนี้เลย กลางร่มเดี๋ยวตาย ผมไม่รู้ว่าภาพมันจะสวยหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่สวยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ มีคนลงไหม ไม่น่าจะมีนะ อันนี้อะไรอ่ะ โอเค เก็บมาให้หมด เราเจอเราเก็บให้หมด เฮ้ย เสียงอะไร อ๋อ เราเปิดประตู โอ้โห
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
ตกใจ เก็บสไน เกาะ ใส่เกาะนะฮะ ตอนนี้เราได้เกาะสามมาแล้ว โคตรดีเลย ถ้าเสียงเกมเบาขออภัยด้วยนะ ผมเบาเสียงเกมไว้นะครับ เพราะว่าเสียงเกมมันดังมากสำหรับเกมนี้นะครับ มันปิดเสียงผมหมดเลยอะ ไป เราหาของต่อครับ ผมพยายามจะไม่ตัดคลิปนี้มากเกินไปนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนน่ะดูนะครับว่าผมจะเล่นยังไงนะครับ จะไปต่อยังไงนะครับ จะชนะไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ก็พอยิงได้บ้างนะฮะ อะไร ใครมาร์กอะไร ไป เลโก เราตามเพื่อนแล้ว ตอนนี้เรามีปืน อ่า เอ เค นะครับ แล้วก็ sniper อันหนึ่งนะฮะ sniper ครับ แก้เองด้วย ไป ข้างหน้าคิดว่าน่าจะมีนะครับ เพราะว่าตรงนั้นเป็นเมืองใหญ่เลย เรามี snipe กำลังดีเลย ตรงนั้นมีคนอยู่นะฮะ มันจะเจอคนเลยฮะ ข้างหลังเราก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เพราะว่า ไม่รู้ว่ามีคนโดดหรือเปล่านะครับ ถ้าใครเจอคนช่วย mark ด้วยนะเพื่อน ถ้าผมเห็นเนี่ยผมจะยิงทันทีเลยนะ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า แต่ก็ต้องวัดดวงกันดู เจอคนนะ เจอคนนะ โดนเปล่าไม่รู้ฮะ โอเคข้างหลัง เพื่อนรอด้วย ข้างล่างกำลังเดือดมากครับผมเจอ อุ้ยไม่โดน เกาะแตก เดี๋ยวเราส่องให้เพื่อน หวังว่า จะไม่มีใครมายิงหลังเราตอนที่เราเล็งอยู่ มีฮอครับ ไม่น่ามีนะฮะข้างหลังเรานะครับ เรามาร์คไม่โดน เราเห็นขาครับ เรียบร้อยก่อแตกอีกนัดหนึ่งดาวครับดาวเพื่อนดาว ศัตรูกำลังมา เข้าหัว เอาเลยเพื่อนเอาเลยสวยสวยเพื่อนสวย ต่อเนื่องต่อเนื่อง เดี๋ยวเราเป็น sniper ให้ ศัตรูวิ่งไปศัตรูวิ่งไป เกาะเกาะเกาะสามด้วยฮะตัวนี้เกาะสามอะไร snipe หมด กระสุนหมดได้เวลาลุย โอเคมีอะไรให้เราเก็บบ้าง ดูก่อน ตรงนี้มี snipe อันหนึ่งนะฮะเก็บ snipe เพื่อนรอด้วยไม่อยากอยู่คนเดียวเดี๋ยวตาย เฮ้ยเพื่อนเราดาว สวยแล้ว เพื่อนเราอยู่ข้างบนนะเราจะขึ้นไปยังไง เพื่อนเรามาแล้ว เพื่อนนายทำอะไรอ่ะเราขอได้ไหม สวย เราเก็บกระสุนให้หมดเลย กระสุนเยอะมากครับตรงนี้ เหมือนวงจะบีบนะฮะวงจะบีบ ตอนนี้คนเหลือแค่สามสิบหกคน เพื่อนอีกคนอยู่ไหนฮะเราช่วยเพื่อนได้ไหม วงบีบแล้วฮะ เพื่อนอีกคนเราเกิดเกิดเราไม่ใช่หรอเราเห็นชื่อสีเขียวอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยโอ้โหบินมาละ ไปเพื่อนรีบไปเก็บของเดี๋ยวเราจะออกไปจากที่นี่ฮะวงบีบแล้วเร็ว ข้างบนเหมือนมีใครยิงนะฮะไกลๆ ผมสัมผัสได้นะฮะ ไม่กลัวครับผมมี sniper อยู่ฮะนี่ ไป snipe คู่ใจ ผมเสียวคนมากครับ ผมขอกวาดตามองสักนิดนึงนะฮะ เผื่อเจอคนวิ่งตามมา เฮ้ย อะไรอะ เพื่อนใจเย็นนะ เหมือนจะมีคนอยู่แถวนั้นครับ ผมเสียวเพื่อนข้างหน้าตายมากครับ ผมเสียว ผมช่วยเขาไม่ทัน แล้วผมก็เจอ ผมเจอศัตรู อย่างดีนะผมมาที่หลังอะ ปาระเบิดไปก่อน ไม่รู้ว่าอยู่หลังนั้นหรือเปล่านะฮะ อ๋อผมเจอคน ผมเจอคน เรียบร้อยครับ เข้าหัวเลยเหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่า อีกคนนะ อีกคนหนึ่ง เฮ้ย มาช่วยตัวเองได้ว่ะ อะไรวะ มันรอดไปได้ ตรงนั้นมีคนอยู่แน่ มันเห็นมัน มันเห็นลางๆครับ มันแอบตรงนี้ฮะ ทามมิ่งโคตรดี กระสุนหมดให้ตายเถอะ กระสุนสไนหมด อะไรกันเนี่ย กระสุนสไนหมดได้ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมเจอคน ผมเจอคน เจอ เจอคน โอ้โห ผมก็ได้ตายลงไปแล้วนะฮะ ไม่รอดฮะ เราก็ได้ถูกส่งมาอีกที่หนึ่งฮะ เราต้องชนะนะฮะ ถ้าเราไม่ชนะ เราไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้นะครับ โอ้โห